สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ KHAOCHAD PODCAST พอดแคสต์ข่าววิเคราะห์ที่จะพาคุณเจาะลึกทุกประเด็นร้อน ครบถ้วน คมชัด และแตกต่าง เจาะลึกเรื่องราวให้ลึกกว่าที่คุณเห็น ผม สุวรรณกลับมาพูดคุยกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยครับ
และดิฉันฟ้าใสค่ะ ร่วมพูดคุยและวิเคราะห์ไปพร้อม ๆ กันค่ะ
ใช่แล้วครับ วันนี้เรามีเรื่องราวน่ารักน่ารักอบอุ่นหัวใจมาฝากกันครับ คุณผู้ฟัง ปกติเราจะเห็นภาพของนายทหารชั้นผู้ใหญ่ในมาดขรึมๆใช่ไหมครับฟ้าใส
ใช่เลยคุณสุวรรณ ภาพจำคือต้องดูน่าเกรงขาม มีระเบียบวินัยเป๊ะๆ แต่เรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ย ฉีกภาพจำนั้นไปเลยค่ะ
ฉีกจริง ๆ ครับ กับพาดหัวข่าววันนี้ จากสนามรบสู่เวทีเพลง เมื่อแม่ทัพกุ้งจับไมค์ร้องเพลงคู่ มนแคนแก่นคูณในงานเลี้ยงเกษียณ แค่ฟังก็น่าสนใจแล้วใช่ไหมครับ
น่าสนใจมากเลยค่ะ เรื่องนี้เป็นงานเลี้ยงเกษียณอายุราชการของพลโทบุญสินพาดกลาง หรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อ แม่ทัพกุ้ง อดีตแม่ทัพภาคที่ 2 งานจัดที่โคราชค่ะ ใช้ชื่อว่า Hero of อีสาน เกษียณเกริกเกียรติ แม่ทัพดินแดนแห่งอีสาน
งานนี้ยิ่งใหญ่เพื่อเชิดชูเกียรติท่านที่ทำงานรับใช้ชาติมาตลอดชีวิต บรรยากาศมีทั้งนิทรรศการตั้งแต่เกิดจนถึงเกษียณ แต่ไฮไลท์ที่ทุกคนพูดถึงอยู่บนเวทีครับ
ใช่ค่ะ บนเวทีมีมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินดัง มนแคนแก่นคูณ ที่แฟนๆ บอกว่าหน้าตาคล้ายแม่ทัพกุ้งมาก
ใช่ครับฟ้าใสอารมณ์เหมือนแฝดคนละฝาเลยนะ ผมลองไปดูรูปเปรียบเทียบแล้ว เออ มีความคล้ายจริง ๆ โดยเฉพาะรอยยิ้ม
ๆ แล้วพีคที่สุดคือ ท่านแม่ทัพกุ้งขึ้นเวทีค่ะ แต่ไม่ได้ขึ้นไปมอบดอกไม้ค่ะ ขึ้นไปจับไมค์ร้องเพลงคู่กับมนแคนเลยสองเพลงรวด
โอ้โห เสียงกรี๊ดต้องดังสนั่นแน่ ๆ จากนายทหารผู้คุมกองทัพ มาเป็นนักร้องบนเวที มันทั้งน่ารักและหาดูได้ยากจริง
ใช่ค่ะ เป็นโมเมนต์ที่ทำให้เราเห็นอีกด้านหนึ่งของท่านแม่ทัพกุ้งว่า เป็นคนสบายๆ อารมณ์ดี ชื่นชอบเพลงลูกทุ่งเหมือนคนทั่วไป ท่านเองก็ให้สัมภาษณ์ว่าดีใจมากที่ได้เจอมนแคนตัวจริง
ๆ แต่เรื่องราวไม่จบแค่คอนเสิร์ตนะครับฟ้าใส เพราะหลังจากนั้นยังมีสิ่งที่ประทับใจยิ่งกว่า
เล่าเลยค่ะคุณสุวรรณ
คือมีการประมูลสิ่งของและเครื่องรางของขลังของท่านแม่ทัพ เช่น เสื้อ รูปถ่าย พญาครุฑเหล็กไหลเจ็ดสี พระหลวงปู่ทวดเนื้อว่าน รายได้ทั้งหมดจากการประมูลจะนำไปสมทบทุนเข้ามูลนิธิที่กำลังจัดตั้งขึ้น ใช้ชื่อว่ามูลนิธิพลโทบุญสินพาดกลาง
มูลนิธินี้ตั้งขึ้นเพื่ออะไรคะคุณสุวรรณ
จุดประสงค์หลักคือช่วยเหลือทหารชั้นผู้น้อยที่บาดเจ็บ และงานด้านสังคมอื่นๆครับ ตรงนี้แหละครับที่ผมรู้สึกซึ้งใจมากๆ
จริงด้วยค่ะ มันไม่ใช่แค่งานเลี้ยงเกษียณ แต่เป็นการต่อยอดไปสู่การทำความดี คือท่านเกษียณจากตำแหน่ง แต่ไม่ได้เกษียณจากหัวใจที่ดูแลลูกน้องเลย
ใช่ครับ มันสะท้อนภาพความเป็นผู้นำที่ไม่ทอดทิ้งคนข้างหลัง และถึงเกษียณแล้ว ท่านก็ยังเป็นที่ปรึกษาผบท.ยังทำงานที่สถาบันพระปกเกล้า และยังคงพบปะพี่น้องประชาชนต่อเนื่อง
เรียกได้ว่าเกษียณแค่ในนาม แต่ตัวตนและหัวใจยังทำงานเพื่อสังคมอยู่เสมอค่ะ
จริงครับ เรื่องนี้สอนเราว่าไม่ว่าจะอยู่ในตำแหน่งไหน สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ หัวใจที่อยากช่วยเหลือกัน ท่านแม่ทัพกุ้งเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากๆ
เป็นงานเกษียณที่ครบรสเลยค่ะ ทั้งสนุก อบอุ่น ซาบซึ้ง และยังทำบุญอีกด้วย ถือเป็นการส่งท้ายชีวิตราชการที่สมบูรณ์แบบมากๆเลยค่ะ
ก่อนจากกันผมอยากฝากข้อคิดเล็กๆครับ ภาพที่เราเห็นไม่ใช่แค่ทหารเกษียณร้องเพลง แต่คือบทเรียนเรื่องความเป็นผู้นำที่แท้จริง ผู้นำไม่ใช่แค่เข้มงวดในสนามรบ แต่คือคนที่หันกลับมามองลูกน้อง และกล้าแสดงความเป็นมนุษย์ให้ทุกคนสัมผัสได้
ใช่ค่ะ และแม้จะเกษียณแล้ว หัวใจของการทำเพื่อสังคมไม่เคยเกษียณไปด้วย การตั้งมูลนิธิเพื่อช่วยเหลือทหารรุ่นน้อง แสดงว่าความดีไม่มีวันหมดอายุค่ะ
สุดท้ายแล้วเรื่องนี้ทำให้เราเห็นว่าไม่ว่าคนเราจะอยู่ในตำแหน่งไหน สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ หัวใจที่เกื้อกูลกัน นี่แหละครับที่ทำให้ท่านแม่ทัพกุ้งเป็นฮีโร่ตัวจริง
ฮีโร่ไม่ใช่เพราะยศหรือตำแหน่ง แต่เพราะหัวใจที่ยิ่งใหญ่ค่ะ
นี่คือข่าวชัดพอดแคสต์ ขอบคุณทุกการติดตาม แล้วอย่าลืมกดติดตามเราเพื่อไม่พลาดการวิเคราะห์ทุกประเด็นสำคัญในครั้งต่อไป ผมสุวรรณขอลาคุณผู้ฟังไปก่อน แล้วเจอใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
และดิฉันฟ้าใสก็ต้องขอลาคุณผู้ฟังไปเช่นกันค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
ข่าวชัด พอดแคสต์